นาซิสซัสในตำนานของกรีก เป็นเทพที่มีรูปโฉมงดงามเป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้พบเห็น ความเป็นเทพที่มีรูปลักษณ์ที่งดงามมากๆทำให้เหล่านางไม้ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น แต่ตัวนาซิสซัสกลับไม่เคยรักใครเลย เพราะเขาแสวงหาเพียงคนที่สมบูรณ์แบบเท่านั้น ตามตำนานบอกว่า วันหนึ่ง นาซิสซัสไปพบกับนางไม้ชื่อเอ็กโค ซึ่งเป็นนางอัปสรประจำเทพีเฮรา เทพเจ้าแห่งสตรีและการสมรส มเหสีเอกของเทพซุส ซึ่งเป็นเทพแห่งท้องฟ้าและสายฟ้า นางไม้เอ็กโคเป็นผู้ที่เทพซุสให้ความไว้วางใจอย่างมาก เพราะเป็นผู้ที่รู้ความลับของเทพซุสว่า แอบไปมีความสัมพันธ์กับนางอัปสรอื่นๆมากมาย นางไม้เอ็กโคนี่มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือช่างพูด นางจะพูดจนคนฟังนั้นเบื่อ ครั้งหนึ่งเทพีเฮรากำลังอาละวาดเทพซุส เรื่องไปมีความสัมพันธ์กับอัปสรมากมาย นางอัปสรเอ็กโคก็เข้าไปขัดขวาง ทำให้เทพีเฮราโมโห แล้วก็สาปเอ็กโคให้พูดเองไม่ได้ ต้องคอยพูดทวนเสียงคนอื่นเท่านั้น ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นที่มาของเสียงก้องสะท้อนที่เขาเรียกกันว่าเสียงเอ็กโคหรือเปล่า เมื่อนางม้าเอ็กโคไปเจอกับเทพหนุ่มรูปงามนาซิสซัส นางก็อดไม่ได้ที่จะเฝ้าติดตามจ้องมองด้วยความหลงไหล แต่ด้วยคำสาปจากเฮรา เอ็กโคจึงไม่สามารถจะพูดจะบอกสิ่งที่ตนคิดได้ ทำได้แค่พูดตามนาซิสซัส นาซิสซัสพูดอะไร นางก็พูดตาม เหมือนล้อเลียน ทำให้นาซิสซัสรำคาญ จึงไล่เอ็กโคไปเสียด้วยความรังเกียจ ทำให้เอ็กโคต้องหนีไปด้วยความอับอาย ทั้งทั้งที่รักแสนจะรัก ความจองหองของนาซิสซัสนี่เอง ทำให้เทพอโฟรไดต์ หรือบางตำนานเขาจะเรียกว่าอโฟรไดที หรือตามตำนานของกรีกจะเรียกว่าวีนัส ซึ่งทรงเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้น แล้วก็ได้ยินวาจาสุดท้ายที่นาซิสซัสไล่เอ็กโค ทำให้อโฟรไดต์กริ้วเป็นอย่างมาก เพราะอโฟรไดต์นั้นเป็นเทพธิดาแห่งความรัก และนาซิสซัสก็ทำตัวเป็นศัตรูต่อความรัก ไม่ให้คุณค่ากับผู้ที่หลงรักตัวเอง อโฟรไดต์หรือวีนัสจึงสาปนาซิสซัสว่า ให้เขาเนี่ยต้องรักกับคนที่ไม่อาจจะรักตอบเขาได้ตลอดกาล จากผลของคำสาปนี้ เมื่อนาซิสซัสโน้มตัวลงเพื่อดื่มน้ำในบ่อน้ำกลางป่า เขาเห็นเงาของตัวเองในน้ำ ก็ตกหลุมรักเงาของตัวเอง จนไม่เป็นอันกินอันนอนหรือขยับไปไหน เฝ้าแต่มองเงาของตัวเองจนสิ้นใจอยู่ข้างบ่อน้ำนั้น ตอนจบของเรื่องเทพอโฟรไดต์นึกเวทนา จึงเสกให้เขากลายเป็นดอกไม้ ชื่อดอกนาซิสซัส เพื่อเตือนให้ระลึกถึงนาซิสซัส เทพผู้หลงตัวเอง ทุกวันนี้จะมีดอกนาซิสซัสขึ้นอยู่ทั่วไปในป่า โดยเฉพาะบริเวณรอบบ่อน้ำ นั่นเป็นเรื่องของเทพนิยาย แต่ที่เล่ามาทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือกำลังจะเล่าถึงเรื่องของโรคโรคหนึ่งที่มีชื่อว่าโรคนาร์ซิสซิติก หรือโรคหลงตัวเอง ซึ่งเป็นโรคทางจิตชนิดหนึ่ง ชื่อนาร์ซิสซิติกก็มาจากนิสัยของนาร์ซิสซัส ที่เป็นคนหลงตัวเองนั่นเอง คนเราเนี่ยถ้ามั่นใจในตัวเองเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าถึงขนาดหลงตัวเอง อันนี้จัดเป็นคนป่วย ลักษณะของโรคเป็นยังไง อาการของผู้ป่วยโรคนี้ก็จะคล้ายคลึงกับนาร์ซิสซัสตามเทพนิยายทุกประการ ก็คือเขาจะคลั่งไคล้ตัวเองมากเกินกว่าปกติ จนก่อให้เกิดความบกพร่องทางบุคลิกภาพขึ้นมา คือไม่ฟังใคร เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล จากการศึกษาพบว่าผู้ป่วยโรคนี้จะมีอาการประมาณ เก้า อย่าง ลองสำรวจตัวเองตามดูนะครับ อย่างแรก ฉันเป็นมือหนึ่งในปัตตภี คือสำคัญตัวเองผิด ผู้ป่วยมักจะเข้าใจไปว่า ตัวเองเป็นบุคคลที่มีความสามารถโดดเด่นเหนือคนอื่นทั้งปวงในโลกนี้ ในทุกเรื่อง สอง ฉันทำอะไรก็เทพหมด คือคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จในทุกด้านอย่างไม่มีขีดจำกัด เลิศเลอ perfect ไปทุกอย่าง สาม ไม่มีใครเข้าใจฉัน นอกจากขั้นเทพด้วยกันเท่านั้น คือเข้าใจว่าตัวเองเป็นบุคคลพิเศษ จะมีก็แต่บุคคลพิเศษด้วยกันเท่านั้นที่จะเข้าใจตัวเขาได้ สี่ ฉันนี่แหละเท่ที่สุดในโลก ไม่มีใครเท่ใครเนียบเท่าฉันแล้ว คือต้องการการชื่นชมสนใจจากคนอื่นมากเกินไป ห้า ก็ในเมื่อฉันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ใครจะทำอะไรฉันได้ คือจะมีความรู้สึกว่า ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็จะต้องถูกต้องไปหมดทุกอย่าง จึงไม่มีความรู้สึกผิดเวลาที่ทำอะไรผิดพลาด ใครอย่าไปเตือนอย่าไปแนะอย่าไปบอกเสียให้ยาก หก จะเป็นแบบว่า ทำโน่นให้ฉันที ทำนี่ให้ฉันที คือชอบใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือเพื่อทำประโยชน์บางอย่างให้แก่ตัวเองอยู่เสมอ เจ็ด คนอื่นจะเป็นยังไงฉันไม่สน ก็คือจิตใจกระด้างเย็นชา ไม่มีความเห็นอกเห็นใจคนรอบข้าง แปด ฉันนี่ทำอะไรก็เทพหมด คนอื่นๆอิจฉาฉันเพราะฉันเก่งกว่าพวกนั้นทุกคน คือเขาจะอิจฉาริษยาคนรอบข้าง และมีความเชื่อว่าคนอื่นๆรอบตัวก็กำลังอิจฉาตัวเขาเหมือนกัน เก้า อะไรอะไรที่ไม่ถูกใจถือว่างี่เง่าหมดสำหรับฉัน คือคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดี คนพวกนี้จะแสดงความหยิ่งยะโสโอหังออกมาทั้งทางพฤติกรรมคำพูดแล้วก็ทัศนคติ พฤติกรรมการชอบดูแคลนคนอื่น การแสดงออกให้เห็นว่าตัวเองอยู่สูงกว่า รวมไปถึงการอิจฉาผู้อื่นที่ดีกว่าตนและพร้อมที่จะทำลายคนที่ดีกว่าให้เสียหาย สิ่งต่างๆเหล่านี้คืออาการของโรคหลงตัวเองแทบทั้งสิ้น ท่านผู้ชมครับ ผู้ป่วยโรคนี้อาจจะไม่ได้แสดงอาการครบทั้งเก้าอย่างนี้ก็ได้คือถ้าครบนี่ถือว่าแย่แล้วนะครับ การแสดงออกเพียงแค่ สี่ห้า อย่างก็ถือว่าเข้าข่ายการเป็นโรคนี้แล้ว บุคลิกภาพของแต่ละคนนั้นมันมีส่วนผสมกันระหว่างพันธุกรรม และสภาพแวดล้อมในการเลี้ยงดู ซึ่งทำให้เกิดเป็นบุคลิกภาพของแต่ละคนขึ้นมา ซึ่งอาการของโรคหลงตัวเองนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ถ่ายทอดกันมาด้วยจากรุ่นสู่รุ่น ปู่ย่าตายายเป็นถ่ายทอดถึงพ่อแม่ลงมาถึงลูกหลาน คนที่เป็นโรคหลงตัวเองนี้ถ้าเป็นคนที่มีอำนาจ ก็จะไปแสดงกิริยากดขี่ผู้น้อยผู้ที่ด้อยกว่า แต่ถ้าเป็นคนไม่มีอำนาจก็มักจะแสดงออกให้คนอื่นเห็นถึงความเก่งกาจของตัวเอง ซึ่งสำหรับพวกที่มีอาการรุนแรงก็จะพยายามแสดงออกโดยไม่สนว่าจะต้องใช้วิธีการใด โรคหลงตัวเองนี้จะทำให้ความสัมพันธ์ทางสังคมกับเพื่อนร่วมงานกับคนรอบข้างเสียไป เพราะในที่สุดแล้วสังคมก็จะไม่ยอมรับในตัวเขา และเขาเองก็ไม่รู้ตัวเพราะคิดว่าตัวเองนั้นเทพไปซะทุกอย่าง ผู้ป่วยโรคนี้มักจะมีอาการซาดิสร่วมด้วย คือมักจะทำร้ายจิตใจของคนอื่นด้วยการดูถูกดูแคลนถากถางอย่างจงใจเพื่อที่จะสร้างความบาดเจ็บทางจิตใจ อันนี้เป็นการชดเชยกับประสบการณ์ร้ายที่ตัวเองเคยประสบมาในอดีต ผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้ ยังเกลียดการเสียหน้าเป็นอย่างยิ่ง เพราะ มันจะเป็นการกระทบกับปมด้อยในด้านสังคมของเขาอย่างรุนแรง ผู้ป่วยอาจจะขาดความยับยั้งชั่งใจแล้วก็กระทำการต่างๆเพื่อปกป้องหน้าของเขา บางทีถึงขั้นทำร้ายร่างกายหรือแม้กระทั่งการฆ่า คนที่เป็นโรคหลงตัวเองมักจะมีความเครียดตลอดเวลาแฝงๆอยู่เพราะกลัวที่ตนเองจะต้องขายหน้าจึงพยายามทำตัวเองให้ดูเด่นและก็มีความมั่นใจในตัวเองในระดับที่สูงมาก ซึ่งถ้าได้รับการตอบสนองที่ดีก็จะกลายเป็นการกระตุ้นให้อาการหนักขึ้นเรื่อยๆแต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าไม่ได้รับการตอบสนองบางทีก็นำไปสู่อาการซึมเศร้า วิธีบำบัดนั้นต้องทำยังไง การบำบัดคนที่เป็นโรคหลงตัวเองนี้จำเป็นต้องใช้เวลาเพื่อลดพฤติกรรมในการหลงตัวเองลง แต่ก็ต้องดูด้วยว่าคนคนนั้น มีอาการหลงตัวเองที่มากเกินไปหรือเปล่า หลายคนใช้การอวดอ้างเพื่อลดปมด้อยหรือความผิดพลาดให้กับตัวเอง และสำหรับการเลี้ยงดูเด็กให้ห่างไกลจากอาการหลงตัวเองนั้น ก็คือ พ่อแม่ผู้ปกครองต้องให้เด็กรู้จักการใช้ชีวิตในสังคมเพื่อนฝูงในหลากหลายระดับ มันจะทำให้ปัญหาทางพฤติกรรมหลายๆอย่างจางหายไปจากตัวเด็กได้ซึ่งพ่อแม่ก็อาจจะช่วยลูกได้ในการสอนให้เด็กรู้จักคบเพื่อนอย่างเหมาะสม ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่า ในสังคมปัจจุบัน มีปัญหาคนเป็นโรคหลงตัวเองเยอะ เราจึงพบเห็นคนบางคนเป็นถึงขนาดต้องไปเที่ยวถามคนอื่นว่า มึงรู้ไหมว่ากูลูกใคร